สวัสดีค่ะ ซื้อบะจ่างมาทานนะคะ ปรากฏว่าเสียความรู้สึกมากๆเลยค่ะ เพราะมันไม่อร่อยเลย ไม่ทราบว่า ส่งมาขายได้ยังไง ทำทานเองดีกว่าค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ ไม่อยากใส่อะไรก็ไม่ต้องใส่ ไม่มีใบไผ่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะใช้นึ่งในถ้วยเอาค่ะ เครื่องเข้าเยอะหน่อย เสียเวลาหน่อย ก็ทำซะเยอะเลยละค่ะ ทานไม่หมดก็เก็บใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้ อยากทานเมื่อไหร่ก็ออกมาอุ่นทานได้ค่ะ มาค่ะ มาเข้าครัวไปทำบะจ่างกันค่ะ ส่วนผสมสำหรับหมักไก่นะคะ ก็จะประกอบด้วย ไก่ส่วนสะโพกหั่น สองร้อยห้าสิบ กรัมถึง สามร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ผงพะโล้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ ครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนชาค่ะ ใครชอบรสไหนเพิ่มเติมเอานะคะ เทไก่ใส่ชามผสมนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไป แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะหมักไว้อย่างต่ำสองชั่วโมงค่ะ ใครจะหมักค้างคืนก็ได้นะคะ เห็ดหอมล้างทำความสะอาด แล้วแช่น้ำทิ้งไว้ให้นิ่มค่ะ เห็ดหอมนิ่มแล้วนะคะ ก็บีบน้ำออกให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ค่ะ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆค่ะ ส่วนนี้เราจะนำไปผัดนะคะ ก็ประกอบด้วยไก่หมักแล้ว สองร้อยห้าสิบ กรัมถึง สามร้อย กรัมค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำหั่นซอยยาวๆ ครึ่งถ้วยค่ะ น้ำเห็ดหอม สามในสี่ถ้วยค่ะ น้ำมันพืช สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ นำน้ำมันใส่กระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ก็จะใส่ไก่ที่หมักเอาไว้ลงไปค่ะ พอไก่เริ่มตึงตัวนะคะ ก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ผัดเห็ดหอมให้เข้ากับน้ำมัน เพื่อที่จะได้หอมๆค่ะ เห็ดหอมเมื่อเวลาผัดกับน้ำมันแล้วมันจะหอมยิ่งขึ้นนะคะ พอเห็ดหอมหอมดีแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเห็ดหอมลงไปค่ะ แล้วก็ตุ๋นจนกว่าไก่จะนุ่มค่ะ พอไก่เปื่อยดีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ ส่วนผสมข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียว ห้าร้อย กรัมค่ะ น้ำ ห้าร้อย กรัมค่ะ ซาวข้าวเหนียวให้สะอาดนะคะ แล้วก็เทใส่หม้อหุงข้าวค่ะ ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะคะ น้ำก็ประมาณนั้นนะคะ ข้าวเหนียว ห้าร้อย กรัมก็น้ำประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ หรือน้อยกว่า ห้าร้อย กรัมนิดนึงค่ะ อยู่ที่ว่าข้าวเหนียวเราข้าวเหนียวเก่าหรือข้าวเหนียวใหม่นะคะ ถ้าข้าวเหนียวใหม่ก็ลดน้ำลงนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปหุงตามปกตินะคะ ต้มไก่เชียงของเรา ห้า นาทีนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆตามชอบนะคะ ชอบแบบไหนจะไปหั่นเฉียงหั่นกลมแล้วแต่เลยนะคะ กุ้งแห้งนะคะ แช่น้ำให้นิ่มค่ะ โป๊หวานนะคะ ล้างสิ่งสกปรกออกสักหน่อยนะคะ แล้วก็บีบน้ำให้แห้ง แล้วก็มาหั่นให้ฝอยๆประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราจะใส่ในบะจ่างนะคะ ก็ประกอบด้วยถั่วต้มสุกแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ ไชโป๊หวานครึ่งถ้วยค่ะ กุ้งแห้ง ห้าสิบ กรัมค่ะ ไข่แดงเค็ม สี่ฟองค่ะ ไก่เชียง แล้วแต่ชอบนะคะ จะเป็นหนึ่งเส้นสองเส้น ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ ไก่ตุ๋นค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนเครื่องปรุงสำหรับข้าวเหนียวนะคะ ประกอบด้วยพริกไทยหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายสองช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว สามถึงสี่ ช้อนชาค่ะ น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงอันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ รสชาติยังไม่ถูกใจเราเพิ่มรสได้ตามใจชอบนะคะ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ข้าวเหนียวที่หุงในหม้อหุงข้าวสุกข้าวเหนียวสุกนะคะ
ออกแล้วค่ะ
ตักข้าวเหนียวออกจากหม้อ แล้วก็ผึ่งเอาไว้ ให้ข้าวเหนียวเย็น เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ใส่ไชโป๊ ใส่กุ้งแห้ง ใส่ถั่ว เสร็จแล้วก็จะใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะนำไปนึ่งค่ะ เวลานึ่ง สามสิบ นาทีนะคะ เราทำเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อกระดาษฟอยล์ไว้นะคะ แล้วก็แช่แข็งเอาไว้ วันไหนอยากทานก็เอาออกมาอุ่นนะคะ บะจ่างแบบไม่ห่อของเราก็เสร็จแล้วน่าทานไหม ใช้เวลาในการทำหน่อยนะคะ แต่เมื่อเสร็จแล้วคุ้มค่าค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถึงเวลาแห่งการรอคอยแล้วค่ะ อร่อยค่ะ